ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับมดเขียวชมไพรนะฮะ Welcome to my channel นะครับ มดเขียวชมไพร อ่าวันนี้พี่เขียวจะพามาอัปเดตเจ้าราฟาเอลนะฮะ หลังจากที่เราไป อ่าเที่ยวป่าใหญ่มาทริปคารามายของเรานะ แก๊งโฟคิงเราครับ แล้วก็รถได้รับความเสียหายอะไรบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะพามาดูแล้วก็เริ่มทำอะไรไปบ้างแล้ว เดี๋ยวอัปเดตกันเลยครับทุกคนไปไปดู โอเคครับทุกคนครับ อ่า background ก็จะรกๆหน่อยนะ เพราะมันเป็น store ของงานก่อสร้างของพี่เขียวนะ อันนี้เป็นที่เก็บวัสดุ โอเค ก็มาอัปเดตกันเลยสำหรับเจ้าราฟาเอลนะ ที่เราเห็นกันไปในทริป โฟคิง เขาเทอร์โบขาด นะ เทอร์โบขาดแล้วก็ ตอนท้ายๆก็จะสังเกตเห็นว่า winch จรวดเริ่ม เริ่มเริ่มปลดฟรีไม่ค่อยออกนะ ตอนนี้พี่เขียวจะทำการ service บ้างบางส่วนแหละ เดี๋ยวพามาดูภาพรวม เดี๋ยวบอกให้ว่า winch จรวดวันนั้นมันเป็นอะไร อืม โอเคนี่เลย จะเห็นได้ว่านี่งอ ก้านตัวเนี้ย ที่ดามแล้วเนี่ยมันอ้านะทุกคน แต่นี่พี่เขียวดามแล้ว ตัวเนี้ยมันบิดเลย มันบิดทำให้ไอตัว ตัวที่เตะออกเตะเข้าเตะออกตัวเนี้ยมันมีปัญหา ตอนนี้ล้าง service แล้ว เชื่อมดามไปแล้ว พอตอนนี้เริ่มเริ่มเตะไม่เข้าไม่เริ่มเตะไม่เข้าเตะไม่ออกเนี้ย มันก็เริ่ม เริ่มการใช้งานเริ่มยากขึ้นนะ แต่พี่เขียวก็ ตอนนี้เรียกว่า ลักษณะถีบเข้าถีบออกฟรีกับล็อกมันก็ต้อง เนี่ย แล้วในเนี้ยมันก็จะเป็นขี้ดิน ขี้ดินเต็มไปหมดเลย เนี่ย พี่เขียวก็เริ่มล้าง service แล้ว เยอะมาก ขี้ดินขี้เลนจาระบี ตรงนี้ต้องหมั่นใส่ใจดูแลเนาะ พี่เขียวไม่ค่อยได้ดูแลด้วยแหละ ตั้งแต่ เสร็จงานแข่งก็ใส่แล้วก็ไปเที่ยวป่าก็ไม่อะไรเลย เนี่ยเนี่ยวันนี้ได้ล้างจริงจัง เดี๋ยวจะหยอดพวกจาระบีหล่อลื่นสักหน่อย จาระบีก้อนไม่น่าใช้นะ เพราะใช้แล้วเนี่ยมันเกาะตัวกันเป็นก้อนจับขี้ดงขี้ดินเป็นก้อนหมดเลย โอเค จะไปดูเทอร์โบกัน โอเคครับทุกคนแล้วก็ด้านหน้าของเครื่องยนต์ ก็เทอร์โบที่มัน พังไปนี่ก็ช่างหมูเขารื้อในอู่มาใส่ให้พี่เขียวนะเนี่ยนี่ ก็เป็นของช่างหมูนะ ให้ใส่มาก่อน ให้ใส่ใช้งานก่อน อนาคตมีการขยับแน่นอนครับแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะไปตัวไหนอะไรยังไง เดี๋ยว รอดูความพร้อมก่อนครับหลายๆด้าน แน่นอนครับต้องพร้อมเรื่องตังแน่นอนนะ นี่ อันนี้นะฮะที่มันพังไปเปลี่ยน เอาของที่อู่มาใส่ก่อน แล้วก็ ไปดู อัปเดตตัวรถกันครับภาพรวมไปชมภาพรวมกันทุกคน แล้วก็ที่เป็นปัญหามาตลอดก็คือเจ้านี่เลยประตู ก็คือประตูเจ้าตัวปัญหาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทั้งสองด้านนะ ตอนนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้มันเปิดใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวมาลองดูกัน นะฮะ ทั้งสองด้าน ปิดตู้เชื่อมนะ นะ ก็เปิดขึ้นลงได้ละ ทีนี้ ก็ body ที่มันยับยับตั้งแต่งานแนทนี่ ก็ ให้ทางอู่ อู่สีนะฮะของของพวกช่างหมูเขาดึงให้ ดึงให้แล้วก็เปลี่ยนใส่กรใส่ประตูเรียบร้อย ก็หน้าตาเอาเรื่องอยู่นะก็โดยรวม ทีนี้ ทีนี้ แผนของเราเนี่ย เรามีแผนว่าโอเคในเมื่อ body เนี่ยดึงได้บางส่วนแล้ว ประตูเนี่ยทำเปิดปิดได้แล้ว ก็แน่นอนเราต้อง safety ตัว คนภายในรถด้วยการ ต้องใส่บังโคลนครับเพราะออกทริปแต่ละครั้งก็อย่างที่เห็นก็คือว่า ขี้ดินขี้โคลนมันเข้าในรถแล้วก็มาติดกรประตงประตูเนี่ยมันทำให้มันเปิด service ลำบาก ก็เลย ติดตั้ง บังโคลนตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะเบา แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงไม่แตกหัก ยู่ได้บี้ได้เราก็มาดึงกลับเข้าที่เหมือนเดิมแล้วนี้พี่เขียวยิง rivet ไว้ เนี่ย แล้วเดี๋ยวจะล้าง clean จะเห็นได้ว่าด้านหน้าตัว winch เราก็ เราก็ถอดตัวสองมอเตอร์ออกนะตอนนี้ตัวสองมอเตอร์เองเนี่ย winch ของเราเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ให้ดูบังโคลนก่อนอ่ะ นี่เป็นภาพรวมติดตั้งบังโคลนแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ตรงนี้คือถาด winch ด้านหน้า ตัวนี้คือถาด winch ด้านหน้า ตอนนี้สองมอเตอร์เรายกออกไปอยู่ที่เจ้า แมกนัมแล้วเราไปเที่ยวไล่แลนมาตอนยังไม่ถอดกลับมานะเดี๋ยวตอนนั้นตอนนั้นถอดแล้วก็น่าจะต้องรื้อ ล้าง service อะไรนิดหน่อยเหมือนกัน ก่อนจะกลับมาติดตั้งกำลังคิดอยู่ ด้านหน้านี่อาจจะเปลี่ยนจริงๆใจอยากได้เป็นมอเตอร์เดี่ยว เพราะว่าพี่เขียวใช้วินจรวดเป็นหลัก ก็มอเตอร์เดี่ยวใส่หน้าไว้เผื่อดึงเพื่อนบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับน่าจะน่าจะดีกว่า และอีกอย่างก็จะทำให้ให้ด้านหน้าเราเบาขึ้นหน่อย แล้วก็จะสังเกตว่านี่พี่เขียวเอากระจังหน้าของเจ้าแมกนัมเดิมเนี่ยมาใส่ ก็ค่อนข้างลงตัว ลงตัวกัน เดี๋ยวไฟสปอตไลท์นี่น่าจะต้องถอดมาไว้ตรงตำแหน่งไฟตาแทน แล้วก็ดีไซน์ตัวตะขอคล้องวินใหม่ จริงๆโปรเจกต์อยากจะอัปเดตหลายเรื่องเลย ตัวของ กันเซตัวมือลิงอะไรเงี้ยพี่เขียวก็อยากจะเปลี่ยนองศาใหม่ทำอะไรใหม่เหมือนกันแต่ว่า ยังไม่มีเวลาเลยทุกคนในสมองมีโปรเจกต์อยู่เพียบเลย แต่ ทำยาก มันต้องใช้เวลาเนาะไป ดูภาพรวมกัน อืม ด้านนี้ก็ใส่บังโคลนหน้าแล้ว ส่วนบังโคลนหลังก็ทำท่าไว้แล้วนี่ไง จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว จะทำสีให้มันกลืนกับตัวรถไป ตัวนี้ก็เดี๋ยวทำสีอะไรใหม่ไป ภายในรถก็ปะผุ ไปดูว่าปะ เบาะตัวนี้จะยกออก เปลี่ยนใหม่ เนี่ยก็ปะผุไปตรงนั้นอีกจุดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวอยากอยากอีกแล้วก็อยากจะย้ายไอตัวไอตัวเนี้ยโลบาตัวเนี้ย ให้มันไปชิดข้างหลังนู้นเลย อยากย้ายนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะย้ายไปได้แค่ไหนไม่แน่อาจจะตรงแค่ตรงซุ้มล้อตรงนี้เอา แล้วก็ตีตะแกรง บังหน่อยเวลาเอาของไปแคมปิ้งเราแล้วของมันเทมาด้านหน้า เวลาเล่นแล้วมันเทกระจาดมาด้านหน้า อ่าแล้วก็มีอัปเดตตัวนี้เป็นระบบไฟ ระบบไฟของตัวพัดลม ปั๊มติ๊กพัดลมปั๊มน้ำอะไรเงี้ยอ่าช่างก็จะเดินหาอีกแล้วก็ใส่ปั๊ม ใส่เขาเรียกนะใส่รีเลย์ใหญ่ไว้ให้ แล้วก็นี่อยากจะเก็บตรงนี้ชุดหนึ่ง ชุด solenoid เนี่ยชุด solenoid ยิงลมพวกเนี้ยกับปั๊มลมเนี่ยอยากจะย้ายเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้แล้วก็ทำ ทำแผงกั้นปิด ปิดอ่าเรียกว่าไงกันเวลาเราใส่สัมภาระแล้วมันกระเด้งมาโดนท่อลมแป๊บลมรั่วอะไรเงี้ยเนี่ยที่เป็นปัญหาอยู่นะตอนนี้นะเนี่ยเราต้องรอการอัปเดตว่า ว่าจัดทรงแล้วมันจะเป็นยังไง คอนโซลคอนโซล ภายใน ประตูอย่างที่บอกคือเปลี่ยนเนี่ยปิดได้ ปิดได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้ต้องใช้กำลังหน่อย ต้องตั้งกลอนนิดนึง ด้านหน้าที่อยากจะแก้ไขเนี่ยตัวมุม ของ นี่ ลูกหมาก ที่มันใกล้กับล้อเกินไป ก็จะทำมือลิง เบี่ยงรัศมีออกมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ เปลี่ยนตัวลูกหมากคันชักคันทรง นะฮะลูกหมากก็คือเจ้าตัวนี้แหละ เจ้าตัวที่ว่าอยู่ใกล้ๆใกล้ๆยางตัวนี้ตัวนี้นี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะแล้วก็ตัวของกันเซตัวนี้อยากจะย้ายมาในตำแหน่งตรงนี้ ตอนนี้ถามว่ารถขับดีไหมขับดี แต่ก็อยากจะจัด ระบบให้มัน ให้มันลงตัวกว่านี้มองแล้วมันจะไม่รกแบบเนี้ยให้มันโล่งๆแล้วก็เน้นตัว ระดับระนาบของตัวองศาของคันชักคันส่ง อ่าแล้วก็ตัวกันเซนะ อยากจริงๆก็อยากจะเดินหน้าล้อมาด้านหน้าอีกสัก สามนิ้วสี่นิ้วประมาณนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำเมื่อไหร่ ให้ดูภาพรวม ส่วนความเสียหายจากทริป โฟคิงก็อย่างที่เห็นไปแล้วก็คือเจ้าตัวดีดก้ามปูดีดวินจรวดตัววินไม่มีปัญหามีแค่ก้ามปูตัวฟรีตัวล็อก ที่มันหนืดหน่อยตอนนั้นเพราะขี้เดนขี้โคลนมันเข้าไปเยอะแล้วก็ถีบจนก้ามปูมันอ้าไปเลย นะฮะแล้วก็ ในส่วนของเทอร์โบ ขาด มันฟาดอะ ใบมันลุน มันโยกได้เลยทั้งตัวอย่างที่เห็น ก็เลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้แหละแต่ก็เป็น เอฟ ห้าห้า เหมือนเดิมยังไม่มีการขยับในตอนนี้ อนาคต ต้องมีแน่นอนนะฮะแต่จะไปตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูว่า พี่เขียวจะเลือกใช้ตัวไหน ภาพรวมของราฟาเอลตอนนี้ แล้วก็ พี่เขียวถูกใจมากๆเลยสำหรับ การ modify เจ้าราฟาเอลตอนที่ไปแข่งงานคิงวินนอนทุกคนเห็นแล้วนะเดี๋ยวพี่เขียวพาไปดูว่าหน้าตาของ ตัว side rail ไอตัวดีดกระแทกต้นไม้ของเราว่าหน้าตาเป็นยังไงนะมานี่เป็น side rail เนี่ยเห็นไหมสังเกตได้ว่ามันจะบูบี้ไปละ ตัวเนี้ยคือบงต้นไม้หลักๆเลยด้านหน้าเนี่ยนะดุนนีแดงคือใช้ตัวนั้นลุนแล้วก็มาตัวนี้ พิงต้นไม้มาลาดมาเรื่อยๆนี่นี่นี่แล้วก็ล้อมานี่ตัวบันได นะ นี่ ตัวบันไดตัวนี้ มันถีบออกมางี้ มันพ้นรัศมีของล้อตัวนี้ดีมากๆเลย ถ้าให้ดีกว่านี้อีกก็คือว่าในส่วนของตำแหน่งตัวเนี้ย ที่พี่เขียว ให้ช่างเขาทำไว้เนี่ยคือมันเป็นแนวตรงจริงๆอยากได้ให้มันโค้งอย่างนี้มากกว่า โค้งเป็นรัศมีเงี้ยโค้ง เพราะอะไรรู้ไหมฮะทุกคนตามลักษณะเนี้ยถ้าเราถอยหลังต้นไม้อยู่เนี่ยมันยันถูกไหม แต่ถ้าว่ารัศมีตัวเนี้ยเราโค้งเนี่ย เวลาเราถอยไม้ถอยหลังเบียดต้นไม้มันก็จะดีดออกท่าเดียวกันเลย เนี่ยตรงเนี้ยควรที่จะ slope แต่ก็อันนี้ก็ใช้ได้ เพราะว่า มันยื่นออกมาค่อนข้างเยอะ เลย แปะเข้าไปกับไอตัวกันชนเดิมเลย แล้วก็แน่นอนไม่ได้มีแค่ด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็เดินด้านบน ด้านบนเนี่ยช่างเขาก็เสริม เสริมตัวนี้มา พี่เขียวอยาก จริงๆเนี่ย อยากได้ตัวเนี้ยขึ้นมาเป็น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 คู่อย่างนี้เลย เป็นคู่ยาวไปข้างหลังแล้วเข้าไปดุ้งข้างหลัง แต่ว่าช่างก็ทำมาให้แบบนี้ก็ ก็ถือว่าการใช้งานโอเคแหละ จุดประสงค์เขาคือเขาไม่อยากให้เทอะทะ แต่ความอยากได้ของพี่เขียวคืออยากให้มันยื่นออกมาเป็นลักษณะเหมือนแบบเราจับได้เลยเงี้ย มันจะทำให้เราขึ้นรถลงรถอะไรอะสะดวก ก็เดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเบื้องต้นนี่ใช้อย่างนี้ก็คือ ทุกคนเห็นการใช้งานแล้วว่ามันตอบโจทย์ดีมาก นะก็ให้เป็นไอเดียเพื่อนๆนี่ เห็นไหมฮะเป็นเหล็ก คาดยาวไปนู่นแล้วก็ไปดุ้งออกเหมือนกัน ก็คือลักษณะเวลารถเราพิงต้นไม้แบบเอียงๆเงี้ยเวลาเราฟาดเข้าต้นไม้อะ เราก็สไลด์เข้าไปได้เลย เพราะว่าเวลาต้นไม้ยืนอย่างเงี้ยฟ้ามันก็จะเด้งออกอย่างเงี้ยถีบตัวรถเราให้ออกจาก จากแนวของต้นไม้ทำให้ body ในส่วนเนี้ย ไม่ไปพิงกับต้นไม้เลย นี่ อันนี้เป็นไอเดียแบ่งๆเพื่อนๆใช้กัน เราก็ดูมาจากรถของเมืองนอกบ้างรถแข่งรถการ์ตูนบ้างอะไรเงี้ยก็มาผสมผสานกัน ก็ลองใช้งานจริงแล้วดูดิเนี่ยที่เป็นรอยเนี่ย เนี่ย คือสีต้นไม้หมดเลยนะเนี่ยเนี่ย ส่วนด้านล่างนี่สีจนนี่เลยจนบุบไปเลยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็บุบไปเลย ถือว่าใช้งานได้ดีมาก คือสถานที่ทำงานของพี่เขียวมันมันมันแคบไปน้อยนึงรถมาจอดอยู่นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกะกะชาวบ้านก็เลยเอาเข้ามาจอดในซอกนี่แหละ แล้วก็ทำจากในนี้เลย จะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยมีเหล็กมาตั้งรอเตรียม เนี่ย ตัวนี้ยังหาที่ใส่อยู่นะ พอเราเป็นรถเที่ยวเนี่ย แน่นอนเรื่องสัมภาระมันก็ต้องมีเข้ามา ก็ต้องหาตำแหน่งใส่จริงๆอยากได้ตรงเนี้ยซอยเป็นตะแกรงเล็กๆแล้วก็แบบ ใช้ตะข่ายคุมเอาผ้าใบคุมเอาไม่อยากจะ บรรทุกไว้ข้างนอกเยอะเหมือนกันเพราะเวลาเราเข้าพื้นที่มันเลอะเทอะไปหมดเลย ก็สเต็ปประมาณนี้ของพี่เบี้ยนเดี๋ยวตัวบังโคลนเนี่ยจะมีการปรับแก้นิดหน่อย พอพี่มดดูแล้วว่าสัดส่วนมันยังไม่ได้หรือยังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีการขยับตำแหน่ง แล้วก็เรื่องของ ขัด พ่นสีอะไรเงี้ยอันน่าจะจะจะทำให้เป็นสีเนี่ยเป็นเนื้อเนื้อตัวเดียวกันนะเพราะสังเกตได้ว่าตอนนี้คือตัวถังอีกสีนึงแล้วก็ตัวประตูอีกสีนึงก็จะมีเพิ่มเติมตรงนี้ขึ้นมา แล้วเดี๋ยว อัปเดต เสร็จสับยังไงเดี๋ยวเรามาโชว์กันอีกทีหนึ่งเบื้องต้นนี้ให้ดู อัปเดตรถที่กลับจาก โฟร์คิง ทั้งหมด นะสี่คันของเราตอนนี้ก็อย่างที่เห็นไปเจ้า ลีโอนาร์โดหรือเจ้าเอ็มลูกรักของพี่หมอนะหนึ่ง สองก็คือเจ้าแบ็คคอฟฟี่ นี่สามก็มาด้วยเจ้าลาฟาเอลของพี่เขียว แล้วก็สี่ต้องเป็นพี่ไมเคิลนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ในการอัปเดตว่าเจ้าไมเคิลได้รับความเสียหายอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งของพี่เขียวที่ ที่ได้รับผลกระทบจากครั้งนี้ก็คือนี่ สังเกตได้ว่า bump stop ของพี่เขียวตัวนี้ทรุดไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไม่ได้ถอดมาเช็คนะเดี๋ยวเรียกว่า หลายรายการเลยที่ว่าจะต้อง รื้อมาดูถอดมาทำถอดมาเช็คนะ ครับทุกคนครับแล้วก็นี่คือการอัปเดต ลูกชายพี่เขียวนะเจ้าราฟาเอลถือว่า ตอนนี้รถก็ พี่เขียวว่ามันสมบูรณ์มาสักพักใหญ่แล้วนะเรียกว่าลงตัวหมดทั้งระบบ ของช่วงล่างเอง ทั้งระบบเครื่องยนต์เอง ระบบส่งกำลังเอ่ยเผากลางเผาท้ายตัววิน จรวดที่เราลองกันมาหลายเที่ยวแล้วจนลงตัวแล้วก็ ความแข็งแรงก็จบทุกอย่างแล้วก็เราแก้ไขจุดบกพร่อง ของเจ้าก้ามปูที่เตะฟรีวินจรวดแล้วจริงๆอยากจะตัดใหม่อีกสักอันหนึ่ง ว่าให้มันให้มันให้มันแข็งแรงกว่านี้ อ่าอันนี้ก็ดามแล้วคิดว่าแข็งแรงแล้วแหละแต่เดี๋ยวดูการใช้งานอีกทีว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดว่า ยังบิดงออีกก็อาจจะต้องเปลี่ยน ตัดใหม่กึ่งใหม่ ของของตัวก้านเตะตัวนี้นะแล้วก็ ส่วนวินหน้าก็ยังเลือกอยู่ว่าจะเอาวิน มอเตอร์เดี่ยวหรือสองมอเตอร์ซึ่ง สองมอเตอร์จริงๆใส่ไปมันก็มันก็เท่นะ แล้วก็ตอนที่ไปแข่งคิงวินนอนอะ ตัวสองมอเตอร์พี่เขียวสังเกตได้ว่าที่ว่ามันวินแล้ว ได้ใช้แค่ดอกเดียวเองวินแล้วมันมันเหมือนมันจะมีปัญหาแล้วก็จริงๆรถมีปัญหาตอนนั้นเรื่องของระบบ ไฟชาร์จ โชคดีมากที่ ที่เราวันนั้นเราเราพกแบตเตอรี่ไปสองลูกแล้วก็ตัว เขาเรียกไงตัวไดชาร์จเองอ่ะมันชาร์จไม่เต็มร้อยแต่มันก็ยังป้อนไฟให้แบตเตอรี่ได้อยู่ มันเลยทำให้ ตัวพัดลมไฟฟ้าด้านหลังไม่มีปัญหาแล้วก็ตัวความร้อนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีปัญหาโชคดีมาก แล้วเรามาเจอก็คือตอนที่เราไปเที่ยวที่โฟคิงที่ว่าเราเปลี่ยนตัวสายไฟชาร์จเข้าตรงเข้าแบตเตอรี่เลย ตรงนั้นก็เลยจบตอนแรกก็เป็นปัญหาอยู่ก่อนเข้ารถพี่เขียวมีปัญหาเรื่องระบบไฟระบบไฟระบบไฟมันมันมันไม่ชาร์จแบตเตอรี่ไม่พอเปลี่ยนแล้วร้านใดก็ทำแล้วก็ไม่หาย ก็มาช่างหมูก็หาสาเหตุให้แล้วก็แก้ไขให้แล้วก็เข้าไป จนมาถึงตอนนี้ก็คือรถโอเคสมบูรณ์แล้วเรื่องไฟชาร์จโอเคเรื่องเรื่องวินโอเค ช่วงล่างโอเคระบบส่งกำลังโอเคเครื่องยนต์โอเค เหลือเทอร์โบที่อยากจะอัปเกรดก็ เพื่อนๆแนะนำกันมาเยอะเลยศูนย์แปดแต่พี่เขียวคิดว่าศูนย์แปดน่าจะน่าจะขับยาก น่าจะไม่ใช่ ไม่ใช่แนวเราไม่ใช่สไตล์ของเรา แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าว่ามันมีตัวไหนที่มันมันตอบโจทย์การใช้งานของเราบ้างการขับรถของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การใช้งานของเครื่องรอบเครื่องยนต์ก็ไม่เหมือนกัน นะก็ต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ดู ตอบโจทย์เราอะว่าเราอยากได้แบบไหน แล้วก็ ตัวยางชุดนี้ก็ มันเล็กแต่พี่ขี้หนูนะทุกคนสามสิบห้านิ้วจริง แต่มันไปกับร่องสามเจ็ดสามแปดได้พี่เขียวว่ามันโอเคมากเลยแล้วก็เรื่องของการกัดดอกมาแบบเนี้ยโอ้โห มันปั่นดีมากเลยอะ ไปดี เรื่องระบบแอร์ลงแอร์ล็อกท่อลงท่อลมเดี๋ยวต้องรื้อ service หมดเลย ตอนนี้ก็ทำไปตามสภาพก่อนหมายถึงว่า ทำไปตรงไหนที่พี่เขียวเก็บได้ก็เก็บไปก่อนเก็บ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 ทำเรียบร้อยแล้วเรื่องของเช็คระบบเฟืองทงเฟืองท้าย เอ่อแอร์ล็อกลมเข้าลมออกรั่วไม่รั่วอะไรยังไงเดี๋ยวไปหาช่างกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามีเวลา ก็ได้เก็บพวก body ภาพรวมภายนอก อยากจะเติมตรงไหนก็เติมอยากใส่ตรงไหนก็ใส่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเช็คระบบความพร้อมอีกทีหนึ่งแล้วก็เตรียมสำหรับฝนหน้าหรือว่าสนามใหญ่ที่กำลังจะมาถึงใน อ่าไม่แน่ใจว่ากลางปีหรือปลายปีของเรานะตอนนี้พี่เวียนดูเหมือนคันเล็ก คันมันเล็กเล็กไหมทุกคนมันเหมือนมันบีบ เข้ามานะล้อเลอะมันเล็กไปหมดเลย มองรถเล็กแต่ก็ดูคล่องตัวดี โอเคแล้วก็เดี๋ยว อัปเดตเสร็จเรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ก็หายคิดถึงกันไปเจ้าราฟาเอลอัปเดตให้แล้ว ว่า จบทริปมาแล้วเป็นยังไงเรียกว่ารถเขาเหนียวพอสมควรเลยไม่เป็นไรเลยนะหลังๆไม่ค่อยเป็นไรแล้ว ไม่ค่อยพังซึ่งเป็นข้อดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้มากๆก็คือการพัฒนารถไปให้มันเหนียวตอบโจทย์การใช้งาน พังยาก ปัญหาเกิดขึ้นน้อยการใช้งานคล่องสะดวก เนี่ยโจทย์การทำรถของเรา ถ้ามันยังไม่ถึงตรงนั้นก็พัฒนาต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆที่อยากจะสร้างรถปั้นรถก็ ทำได้ครับมีน้อยทำน้อย มีมากก็ทุ่มเยอะก็แล้วแต่ครับตามกำลังกันเลย ส่วนเราก็มาเป็นไอเดียแนวทาง เรียกว่าการทำรถ service รถสร้างรถการท่องเที่ยวให้เพื่อนๆแบ่ง อะไรที่เราเจอว่าดีเราก็บอกต่ออะไรที่ว่าไม่ดีก็ ก็ข้อเสียก็อย่างที่เห็นกันในคลิปหลายๆคลิปของพวกเราก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆสำหรับการสร้างรถ การทำรถท่องเที่ยวในแบบที่เราชอบหลังจากที่เราเป็นกำลังใจเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ ทำคลิปการท่องเที่ยวแบบนี้ สร้างรถกันมาแบบสนุกสนานแบบนี้มีการแข่งขันเราก็ร่วมเฮฮาปาร์ตี้ทุกงาน งานไหนไปได้ก็ไปงานไหนเราพร้อมก็ช่วยกันไป นะฮะแล้วก็ก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วย ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube นะใกล้จะแสน sub แล้ว ฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเลยนะฮะขอบคุณนะฮะทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ นี่ครับทุกคนยึดเข้าที่เรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละบังโคลนเรา เอาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราทำสี ตัวรถตัวรถกันเลยมาลุ้นกันว่าพี่เขียวกับพี่มดจะเลือก สีให้กับราฟาเอลเป็นสีอะไรนะครับทุกคน